จนว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ทรงต้องการจะใช้มาตรานี้อยู่แล้ว นะครับและท่านก็ทำให้เห็น นะครับไม่เอาโทษใครเลยกว่า3 ปี จนกระทั่งว่าเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นคนไปกระทำการเองหลังจากนั้นนะ รัชกาลที่9เนี่ยพระราชทานอภัยโทษทุกคดี รัชกาลที่10ไม่เอาโทษกับใครเลยในความผิดเรื่องมาตราผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกดำเนินคดี112เหมือนกันรัชกาลที่10ท่านไม่ประสงค์ที่จะใช้มาตรา112กับใคร เป็นพระบรมราโชบายมีผลชัดเจนก็คือว่าคดีที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนอัยการสั่งไม่ฟ้อง 100% อยู่ในชั้นศาลยกฟ้อง 100% แล้วก็ที่พิพากษาแล้วก็อภัยโทษตามลำดับได้วางหลักเอาไว้ว่าให้อัยการสูงสุดเป็นโจทก์ได้คนเดียวเท่านั้นและก็ไม่ได้เคยเป็นโจทก์ใครและก็ไม่มีใครพูดกันเรื่องก็มีความงดงามคือรัชกาลที่10ท่านก็ทรงรู้ล่วงหน้าท่านก็แก้ไขด้วยวิธีอย่างนี้ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุดแต่ว่าความขัดแย้งนะครับก็ทำให้สถาบันเดือดร้อนเมื่อหยิบเรื่อง112มาเป็นประเด็นหลักแน่นอนที่สุดมันก็จะกระทบกระเทือนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งที่พระมหากษัตริย์ท่านไปไกลกว่าท่านไปมากกว่าคำว่ายกเลิกคำว่าแก้ไขเพราะว่าท่านได้แสดงในสิ่งที่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดก็คือว่ามีกฎหมายก็เหมือนไม่มี
เขาหาว่าพระมหากษัตริย์ เป็นคนที่ ไม่ดี อย่างน้อยน้อยที่สุดก็เป็นคนที่จักจี้ คือจักจี้ ใครมาว่าอะไรสักนิด ก็ บอกให้เข้าคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เข้าคุก ตั้งแต่สมัย ราชการก่อนๆเป็นกบฏ ก็ ยังไม่จับใส่คุก ไม่ลงโทษ รัชกาลที่6ท่านไม่ลงโทษ ไม่ได้ลงโทษ ผู้ที่เป็นกบฏ มาจนกระทั่งถึง ต่อมา รัชกาลที่9เนี่ย ใครเป็นกบฏ ซึ่งก็ไม่เคยมีแท้ๆ ที่จริงก็ ทำแบบนี้ไม่ให้เข้าคุก ให้ ปล่อย หรือถ้าเข้าคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เข้าคุกก็ ไม่ฟ้อง เพราะว่าเดือดร้อน ผู้ที่ถูกด่า เป็นคนที่เดือดร้อน อย่าง ที่ถูกที่ คนที่ละเมิด พระมหากษัตริย์ นั่นน่ะแล้วก็ถูกทำโทษ ไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อน พระมหากษัตริย์ เดือดร้อน อันนี้ก็แปลก คราวนี้นักกฎหมายก็ชอบ ให้ฟ้องให้จับเข้าคุก อันนี้ นักกฎหมายก็สอนนายก บอกว่าต้อง ฟ้อง ต้องลงโทษ ก็ นี่ขอสอนนายกว่า ใคร บอกว่าให้ลงโทษอย่าลงโทษเขา